เชื่อนับ3 2 1แล้วผมจะพูด
นะคะ วันนี้เกรด 5 teacher จะให้เด็กๆ present นะคะ พูดรายงานเกี่ยวกับข่าวที่ไปสรุปมาคนแรก ก็คือคุณโอซิลจากเกรด 5/3 เชิญค่ะ
ครับ เนยประภาดาชวนเที่ยวทริปขึ้นเกาะรัก พักโหมดบู๊สู่สาวหัวใจรักธรรมชาติ เนยประภาดากินสุมาลัยนางเอกจากตัวละครเกาะรักหัวใจ มาเยือนมาลัยไทยรัฐอีกครั้ง กับลุคซิกซิกสุดสุด จากแบรนด์หรูเน สนิสและลาบู ชิวจะมาสายหวานหวานสายแซ่บเธอเอาอยู่ทุกลุคแม้นางจะเลือก ฝนพรำ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรค เมื่อเล่นกล้องอยู่เบื้องหลัง สาวเนยสวมจิตวิญญาณนางแบบมาเต็มรูปแบบเรียกว่าไม่เสียชื่อตำแหน่ง ซุปเปอร์โมเดลปี 2015 การันตีความสวยเก่งครบเรื่อง มาครั้งนี้สาวเนยอาสาพาเที่ยวทริป บุกเกาะมุกล้อมด้วยกัน พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เจ๊ดัน พระเอกรุ่นน้องริววนพล จินตาโกศล เป็นพระนางเคมีที่เข้ากันลงตัวกลมกล่อมกำลังดีให้แฟนๆได้อินฟินไปตาม กันเนยเล่าว่า feedback ตัวละครเรื่องนี้ คนจะชมว่าภาพสวยวิวสวย ละครเนื้อหาดูไม่เครียดสบาย สบายสบาย ตัวละคร มี character ที่หลากหลาย มีทั้งตลกเรียกเสียงหัวเราะ และยังมีสาระ ในละครดูแล้วไม่เครียด ถือเป็น feedback แบบกลับ มาถึงเราดีดีมากมาก มากเลย จบ
จบแบบดื้อๆเก่งมากนะคะ คนต่อไป เดี๋ยวสุ่มจากชื่อก่อน คนต่อไปจะเป็นใครดีนะ
ผมไม่ได้เจอผมยังไม่ได้หาข่าวมาเลยครับเชอ
พัชชีราสุภาสิทธิ์ ใครคะ คุณใบพัดหรือเปล่า อยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
ไหนหนอ คุณพัชชิราสุภาสิทธิ์ เปิดกล้องแล้วพี่สรุปข่าวเลยค่ะลูก
ที่กรมสหกรณ์ บ่ายวันที่ 19 มีนาคม นายเอกนิติ นิติกันทกา ธิบดี กรมสรรพากร นางสาวรีนา ดีสุวรรณมงคล อธิบดีกรมบังคับคดี ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง ว่าด้วยการจัดเก็บ อากรแสตมป์แทน กรมสหกรณ์ สำหรับ ตราสารที่ต้อง เสียอากร แสตมป์ตามประมวล ศุลกากรที่เกี่ยวกับการขาย ตลาดทรัพย์สิน รวมทั้งบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลบุคคลที่ มีคำสั่ง พิพัฒน์ ทรัพย์ หรือพิพากษาให้ รัฐล้มละลายถือเป็นการบูรณาการ ความร่วมมือของ หน่วยงานรัฐเพื่อ เพิ่มประสิทธิ ภาพการให้บริการ ข้อมูลและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน
โอเคค่ะ เก่งมาก คนต่อไป แทนแทนแทน ประพจน์ประจิมนอกคือใครอะคะลูก
ปุยฝ้ายค่ะ
อ๋อ อ่ะ คุณปุยฝ้าย 5/3 ใช่ไหม ไปไหนคะ อยู่หรือเปล่า คุณปุยฝ้าย เหมือนเห็นเข้ามานะคะ
ไม่อยู่ค่ะแต่ปุยฝ้ายไม่ออกมา
อ่ะโอเค เชื่อเปลี่ยนคนใหม่ คุณ วันวิสาฟองเกิดคือใครคะ
อันค่ะ
ใครนะ ซัน
ครับ
ซัน แล้วซันอยู่ไหนคะลูก
นี่ค่ะอยู่ข้างล่าง teacher เนี่ย
อยู่ข้างล่างนี่เชื่อ อ่ะคุณซันพร้อมหรือยังคะ
พร้อมนะครับ
กัน
อ่ะคุณซันพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
ศบค.แถลงข่าวการแพร่ระบาด และการ ติดเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่ กรุงเทพมหานคร ว่าข้อมูลระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน ถึง 22 สิงหาคม 2564 พบว่าแคมป์ ก่อสร้างเริ่มกลับมามีการ ระบาดติดเชื้ออีกครั้ง จึงเกิดความกังวลและกทม.ต้องเรียนรู้ในบทเรียนที่เคยเจอมาก่อนหน้านี้ จะมีวิธีการควบคุมป้องกันการระบาดในแคมป์ หรือพื้นที่เดิมๆอย่างไร จบ
โอเคค่ะ very good คนต่อไปค่ะ เดี๋ยวนะ คุณมันธนาพร คุณน้ำหนึ่งไหม ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
การเปรียบเทียบวัคซีนโควิด-19 ซิโนแวคใช้ในผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผลข้างเคียงน้อยเนื่องจากใช้เชื้อตายแล้ว ลดอาการ ป่วยรุนแรงได้ 100% ระยะห่างระหว่างเข็ม 3 สัปดาห์ กระตุ้นภูมิคุ้มกันช้ากว่าแอสตราเซเนกา แอสตราเซเนกาใช้ในผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผลข้างเคียงสูงกว่าเนื่องจากใช้เชื้อเป็น ไม่ก่อให้เกิดโรคที่สามารถสร้างพันธุกรรมโควิด เข้าสู่ร่างกาย ลดการป่วยรุนแรงได้ 100% ระยะห่างระหว่างเข็ม 10-12 สัปดาห์ ละเว้นได้ 16 สัปดาห์ กระตุ้นภูมิคุ้มกันรวดเร็ว เหมาะสำหรับพื้นที่ที่กำลังมีการระบาดอย่างหนัก แล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ โอเค เก่งมากค่ะ ต่อไปคุณ ใบเตย
คะ
5/1
มาสักทีโอ้
เชอร์คะพิมพ์อยู่กับหนูนะคะ
ค่ะ
เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยค่ะ
ย่อข่าวเรื่องแรงงานต่างด้าวกัมพูชาหลบหนีจากข่าวเนชั่นทีวี ความว่าเจ้าหน้าที่ทหารพรานทพ.12 จับกุมแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาจากพื้นที่ตลาดโรงเกลือหลบหนีพื้นที่กลับ กันกลับบ้าน 23 คน อ้างว่าต้องการกลับ บ้านประเทศกัมพูชา วันที่ 19 สิงหาคม 2564 เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมแรงงานชาวกัมพูชา 10 คน ขณะกำลังเดินเท้าลักลอบข้ามแดนออกไปยังฝั่งประเทศกัมพูชา บริเวณบ้านป่าไร่ใหม่ ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ที่ตัดสินใจหลบหนีออกมาจากพื้นที่ตลาดโรงเกลือ เพื่อจะกลับบ้าน เพราะทุกวันนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยทำการปิดพื้นที่ตลาด พื้นที่รอบตลาดโรงเกลือห้ามคนเข้าออกไปจนถึงวันที่ 24 สิงหาคมนี้ จึงทำให้ไม่มีงานทำ เงินเก็บก็หมดลงไปทุกวัน ซึ่งชาวกัมพูชาทั้งหมดนี้จะต้องเข้าสู่กระบวนการการกักตัว 14 วันของฝั่งกัมพูชาตามมาตรการสาธารณสุขเช่นกัน
โอเคค่ะ
ค่ะ
เก่งมากค่ะ คนต่อไปคุณ ที่ชื่อขจรจิตทองแก้วอะค่ะ อยู่ไหมคะ ใครหนอ ขจรจิตทองแก้วอะ มีไหมคะ
บวยหรือเปล่า
อยู่ไหม ไม่มี
บวยค่ะ
อ๋อบวยใช่ไหมอ่ะบวยผ่าน คนต่อไป อะไร 0x1 อ่ะ
เซเว่นค่ะ
เซเว่นครับ 0x1
อ่ะ โอเคค่ะ คุณเซเว่นเริ่มเลย
สถิติผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในไทย จาก www.sanook.com ผู้ติดเชื้อในไทยเพิ่มขึ้น 17,491 คน สะสมแล้ว 1,066,786 คน เสียชีวิต 9,562 คน เพิ่มขึ้น 242 คน รักษาตัวแล้ว 195,454 คน ลดลง 4,885 คน หายแล้ว 861,770 คน แล้วเพิ่มขึ้น 22,130 คน ข้อมูล ณ วันที่ 23 สิงหาคม พ.ศ. 2564 ณ เวลา 8:15 น.ครับ
โอเค เก่งมากอย่างรวดเร็วเลยนะคะ คนต่อไป ชุบ อะไรอะ อะไรชูก้าค่ะ
อ๋อใครไม่รู้
อ๋ออลิส
อลิสคนไหนอะลูก
เขาไม่เข้ามาเรียนไม่ถูกค่ะ
อ๋อ ไม่ได้อยู่ใช่ไหมคะ
รู้ค่ะว่า
อยู่ไหม
อลิสชื่อปาริสลา แล้วคนนี้คือใคร
ไม่ใช่อลิสห้องสองมั้ง ถ้าอลิสจะเป็นปณิสลา
เขาเป็นคนที่แบบว่าไม่มีตัวตน
ไม่มีตัวตนอ่ะ เปลี่ยนใหม่ชุบ คุณ โคกสิพัฒน์
เกิดเจริญ รอดรอดตาย
โอแปง
ครับ
เริ่มเลยค่ะ
ย่อข่าวเรื่องจักรยานยนต์ย้อนศรเฉี่ยวเก๋งล้มคว่ำพ่วงตามหลังขยี้ซ้ำดับสยองคาถนน จากข่าวไทยรัฐ หนุ่มขับจักรยานยนต์ย้อนศรเฉี่ยวเก๋งล้มคว่ำ กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัด คาดว่าผู้ตายอาจจะเมาหรือคิดสั้น เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 64 เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกทับร่างชายเสียชีวิตหนึ่งราย ที่สามแยกวัดตะแบก ตำบลวัดตะแบก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ถนนสายวัดตะแบก ลำสน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายอาจเมาหรือไม่รู้เรื่อง หรืออาจคิดฆ่าตัวตาย แต่ทางตำรวจยังไม่สรุปสาเหตุที่แน่ชัด ขอสอบสวนญาติผู้ตายและคู่กรณีทั้งสองอย่างละเอียดก่อน ส่วนศพผู้ตายนั้นได้ประสานให้ญาติติดต่อรับไปก่อน ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปแล้วครับ
โอเค very good ค่ะ คนต่อไป คุณน้ำฟ้า 5/1 อยู่ไหมคะ อ่ะ เงียบ คุณน้ำฟ้า
ขา
ค่ะ สรุปข่าวได้เลยค่ะลูก
ข่าวโควิด-19 อัปเดตสถานการณ์โควิด วันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 17,491 ราย ผู้ป่วยสะสม 137,923 ราย หายป่วยกลับบ้าน 22,134 ราย เสียชีวิต 242 ราย ผู้สื่อข่าวรายงานข้อมูลวันที่ 23 สิงหาคม 2564 และจากเรือนจำที่ต้องขัง 398 รายค่ะ
โอเค คนต่อไป คุณ Snow 5/2 อยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
โอเค เริ่มเลยค่ะ
เอ็ม ไม่รู้จะพูดจากยังไงดีกว่า ย่อข่าวเรื่อง การฆาตกรรมอะค่ะ ความว่าลูกเขยข้างเรื่องมาจากเขาโกรธเพราะว่าโดนเมียด่ามาหลายปีแล้ว ท้ายวันก่อนเขาได้ไล่ยิงภรรยา พอยิงภรรยาก็ไปยิงลูกแล้วก็ไปที่บ้านของ แป๊บนึงนะคะ บ้านของ พ่อภรรยาค่ะ แล้วก็ไปยิงน้องของเมียและพ่อของภรรยา ตาย3 ศพค่ะ
โอเค จบแล้วเหรอคะ
ค่ะ
โอเค คนต่อไป
พ่อภรรยาเขาเรียกว่าพ่อตานะ
ค่ะ คุณ
ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไง
ปาย 5/3 5/1 มีใครอยู่ไหมคะเนี่ย นอกจากคุณใบเตยเนี่ย
บอสค่ะบอส
หนูดูให้ค่ะหนูจำได้
ผมยังไม่มีข่าวเลยครับพี่เชอร์
โอเคเดี๋ยวต่อไปให้คุณปายพูดเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันจะเรียก 5/1 เริ่มเลยค่ะ
ผมยังไม่มีข่าวเลย
เหตุไฟไหม้ร้านซูเปอร์มาร์เก็ต
ผมยังเรียนอยู่
ร้านพรฟ้า อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาช่วงประมาณตี 3 ล่าสุดสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ เบื้องต้นสินค้าอยู่ภายในร้านถูกไฟไหม้หมด ส่วนสาเหตุคาดไฟฟ้าลัดวงจรตอนนี้ยังประเมินความเสียไม่ได้ 23/8/2564 ประมาณ ตี 3 รับแจ้งจากสภ.ปากคาด มีเหตุเพลิงไหม้ร้านค้าสะดวกซื้อในตลาดอำเภอปากคาด อาสาออกตรวจแบบเหตุพบเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างหนัก จึงได้ ประสานไปขอว.7 รถดับเพลิงตำบลต่างๆ ในพื้นที่ใกล้เคียง เนื่องจากเป็นร้านค้าของภายใน จึงเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีไฟได้ ลุกไหม้อย่างรวดเร็วและได้ลามไปร้านค้าที่อยู่ติดกัน ใช้เวลาหลายชั่วโมงจึงควบคุมเพลิงไว้ได้ หน่วยงานที่ร่วมดับเพลิง เทศบาลปากคาด อบต.ปากคาด อบต.โนนศิลา อบต.หนอง หยอง อบต.สมสนุก อบต.นาดง เทศบาลหอคำ รวมแล้วใช้รถดับเพลิงถึง 7 คันกว่า จะระงับเพลิงไว้ได้สำเร็จ ส่วนสาเหตุของเพลิงยังอยู่ในชั้น สอบสวนเจ้าหน้าที่ จะตรวจหาสาเหตุ จบข่าวครับเชอร์
ค่ะ thank you ค่ะ เก่งมาก ต่อไปคุณบอส
ครับ teacher ผมเนี่ยแต่อันที่จริงผมยังไม่ได้หาข่าวเลยครับ teacher
อันที่จริงผมยังไม่ได้หาค่ะ โอเค อีกคนสุดท้าย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปหาข่าวก่อน
ริส 5/2
ค่ะ ไม่สนใจโควิด-19 ระบาดหนักนักท่องเที่ยวแห่ยึดหาดบางแสนจังหวัด ไม่สนใจโควิด-19 ข้ามนักท่องเที่ยว แห่ฝืนคำสั่งศบค ยึดพื้นที่หาดบางแสน ในวันสารทจีนพบไม่มีการเว้นระยะห่างไม่สวมหน้ากากอนามัยหาดบางแสน จังหวัดชลบุรี ยังถูกยกให้เป็น ออกคำสั่งให้งดการใช้บริเวณชายหาดที่สาธารณะอ่างกักเก็บน้ำ แต่กลับไม่ได้ความร่วมมือจากประชาชนและนักท่องเที่ยว พบว่าช่วงเย็นที่ผ่านมาบริเวณชายหาดกลับเต็มไปด้วยประชาชนที่พากันมาเดินทาง มายังชายหาดเป็นสถานที่พักผ่อนโดยไม่สนใจป้ายประกาศ และยังมีนักท่องเที่ยวบางส่วนลงไปเล่นน้ำโดยไม่สนใจคำประกาศป้ายติดอยู่ทั่วชายหาด จนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต้องร้องไปยังเทศบาลเมือง เนื่องจากกลัวคลัสเตอร์ใหม่ทำให้เจ้าหน้าที่ เทศกิจเทศบาลต้องนำรถเปิดสัญญาณเตือนประชาชนให้ออกจากหาดพร้อมเตือน การฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี ค่ะ
โอเคค่ะ เก่งมากนะคะ วันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เด็กๆที่เหลืออยู่เตรียมตัวนะคะ เพราะว่าเวลาเรามีไม่มาก เพราะฉะนั้นจะพูดทั้งหมดทีเดียวเลยก็ไม่ได้ นะคะ การพูดนำเสนอข่าวหรือว่าการสรุปข่าวเด็กๆจะต้องอ่านมาก่อน ฝึกอ่านมาก่อน และเวลาพูดก็คือไม่ได้นั่งอ่านอย่างเดียว เด็กๆเคยเห็นคนที่เขาอ่านข่าวไหมคะ
เคยค่ะ
เวลาเขาพูดเขาจะต้องสบตาผู้ฟังใช่ไหม
เคยดู
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าผู้ฟังกำลังตั้งใจฟังเราอยู่นะคะ พยายามอ่านให้คล่องนะคะ รอเรือ ลอลิง ออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ พรุ่งนี้ คนที่เหลือเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ teacher จะได้เรียกชื่อ วันนี้หมดเวลาเร็วจัง See you again tomorrow ค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ